สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะ ปลา ของเราเกิดปัญหาขึ้นนะครับปลาคาร์ฟ คือ อาหารเขาไม่ย่อยนะครับ แล้วก็ อาการของเขาคือลอยน้ำแล้วก็หงายท้อง นะ วิธีช่วยเขาก็คือนะครับ นี่แม่ขวัญไปเอาออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ นะ ออกซิเจนเป็นผงนะครับโรยในน้ำ โรยในน้ำแล้วก็ใช้ออกตัวนี้ช่วยนะครับ ก็น้ำใส่แล้วก็เอาขวดน้ำกั้นให้เขา
ทรงตัวได้
อ่าทรงแบบธรรมชาตินี่ฮะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ เมื่อกี้เขาจะหงายท้องนะครับลอยน้ำอยู่ อาการแบบนี้เขาจะเป็นอยู่วันสองวันนะครับอาหาร
ประมาณแล้วแต่อาหาร
อ่ะ อืมอาหารเขาไม่ย่อยนะ ต้องให้อาหารเขาย่อย เนี่ยท้องมันป่องนะครับ นะครับเป็นการ อ่า ดูแลเขาเบื้องต้นนะ
ของพยาบาล เดี๋ยวเราก็มาติดตามมันพรุ่งนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวก็
เดี๋ยวตอนเย็นกันนะ เย็นน่าจะดีขึ้นละ
ก็เอาขวดน้ำเนี่ยนะขวดน้ำมามากั้น สักหลายๆขวดหน่อยนะครับมากั้นให้เขาทรงตัวประมาณนี้นะครับให้เขาอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเราขวดน้ำออกเขาก็จะหงายท้อง ซึ่งมัน เอ่อรับออกซิเจนไม่ได้ไม่ไม่ดีนะครับเราต้องให้ให้เขาอยู่ลักษณะนี้
ไม่หายใจออกอ่า
นะครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ
รออาหารเขาย่อยนะคะกระเพาะเขาย่อยให้เสร็จก่อน
อาจจะมีคนนะมีเด็กๆเนาะให้อาหารเยอะไป
ตอนนี้
ก็เลยทำให้ พวกกินเยอะกินเยอะพอกินเยอะก็ อาหารเลยไม่ย่อย จะเกิดอาการ ลอยตัว หงายท้องนะครับ
ท้องอืด
ท้องอืด เนี่ยตัวรักของแม่ขวัญเลยนะตัวเนี้ย สีแดง ตัวใหญ่นะเลี้ยงมาตั้ง ห้าหกปีแล้ว
ตอนนี้ขนาดประมาณสามสิบกว่าเซนนะ
คือบ่อเราเล็กตอนนี้ก็
หางบประมาณทำบ่อใหม่
หางบประมาณอยู่นะฮะหา <laughs> เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะก็ จะทำบ่อให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้ลึกลึกลงไปในดินนะครับ สัก หน้าอกเนี่ย
ร้อยห้าสิบเซน
นะครับ เพื่อให้เขา อยู่ในน้ำลึกแล้วก็ บ่อใหญ่ขึ้นจะได้อยู่ได้เพราะตอนนี้มีเกือบยี่สิบตัว มันมันแน่นบ่อไปบ่อมันเล็กนะครับ จริงก็เลี้ยง ปลาคาร์ฟตอนนี้ก็ ก็ดูเขาอาการดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องให้เขาอยู่ในท่านี้ตลอดนะครับ เขา จะขับถ่ายจะอะไรที่มันจะได้สะดวก ส่วนออก ออกเอตัวออก ออกซิเจนบริสุทธิ์ อันนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับคนเลี้ยงปลา ต้องซื้อไว้เลยนะครับติดบ้านไว้ นะ
เวลาไฟดับ
เว้ยมัน จะเป็นช่วงไฟดับนี่ก็สำคัญมากๆเลยครับ ตักใส่น้ำเลย แม่ขวัญก็จะ ใส่เป็นช้อนสองช้อนนะครับ
แล้วแต่ความกว้างของบ่อ
หางหางเริ่ม เริ่มขยับแล้ว เมื่อกี้นี่นอนนอนนิ่งเลย
นี่ปากขยับละขยับปากขยับอะไรแล้ว ที่ขยับไปที่
แล้ว ถ้าเรามาเห็นก่อนนะทันเลยเห็นทันก่อนไม่งั้นก็โอ้ การแย่ เอาขวดน้ำหรืออะไรก็ได้นะมากั้น กั้นให้เขา อยู่ในที่ในท่านี้เนาะมันจะได้ หายใจสะดวก เอาออกปะเป่าใกล้ๆเลย ออกเดือดเดือดเลยนะเอาให้น้ำเดือดเลย ใครที่รักปลาชอบ รักปลาชอบปลานะครับต้อง ดูแลเบื้องต้นให้ได้ให้เป็นนะครับ ลักษณะนี้นี่แม่แม่ขวัญก็ได้ไปศึกษานะครับ ใน YouTube เช่นกันนะฮะ อาจารย์อาจารย์ยูเรานี่ได้ ได้ผลดีมากนะครับ ก็นำมา แบ่งปันนะครับ ให้กับ ท่านผู้รักปลา เลี้ยงปลานะ บางคนเลี้ยงมาจนตัวใหญ่แล้วนะ อาจจะดูแลไม่เป็นหรือว่ามาเห็นช้า ก็อาจจะ ปลาอาจจะ เสียชีวิตไปแล้ว
ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่เซนซิทีฟ
แค่มีสารเคมีพ่นโดนลงน้ำหน่อยเนี่ยหรือว่า ฝนแรกของปีฝนกดเนี่ยก็ โอ้อาการเป็นแล้วครับลอยหัวแล้ว การเลี้ยงปลาก็ต้องมีระบบกรอง ระบบกรองน้ำที่ดี มีออก แล้วก็หมั่นเปลี่ยนน้ำ
มันก็ระบบกรองดีแต่ให้อาหารส่วนบางตัวมันก็มีโรคภัยไข้เจ็บ
ดูแล มัน จะมีโรคของปลาเนาะต้องคอย เรียนรู้กันไป ส่วนมากก็ดูจากอาจารย์ยูเราเนี่ยครับ มีขั้นตอนการดูแลรักษา การเลี้ยง หลายๆอย่างนะครับ ของเราก็ ระบบกรองเราก็ศึกษาจากอาจารย์ยูเราเนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูระบบกรองแม่ขวัญก็ ไปซื้อถัง ถังเนี่ยถังเป็น กระบะในในห้างต่างๆที่มีขายนะครับ เอามาเจาะรู นะครับใส่ ใยใส่อะไรเข้าไปข้างในนะครับใส่หิน ที่เราหาซื้อได้นะครับ แล้วก็ซื้อปั๊มมาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่หน่อย ปั๊มตัวใหญ่หน่อย เราไปซื้อปั๊มเราก็ถามคนขายนะครับเขาจะอธิแต่เราต้อง ก่อนอื่นเราต้องวัด ขนาดของบ่อปลาเราด้วยว่าขนาดเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่นะครับต้องจำให้ได้นะเพราะเราจะได้ไปบอกคนขายเขาก็จะได้แนะนำว่าจะต้องใช้ปั๊มขนาดเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมกับบ่อนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะเปลี่ยนน้ำ ถ่ายน้ำออกแล้วก็ ใส่น้ำใหม่ลงไป ที่สำคัญต้องมี เกลือเกลือเม็ดนะครับเกลือที่ไม่มีไอโอดีนนะครับ เกลือเม็ด ใส่เพื่อฆ่าเชื้อ หรือท่านใดที่ซื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับบ่อปลาก็ซื้อมาใส่นะครับ กำลังสวยน่ารักเชียวนะครับ ระบบถังกรองก็ง่ายๆนะครับทำไม่ยากเจาะ เจาะเป็นรู ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่ก็เป็นสำหรับสายสายปั๊มเราที่เข้า ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ลงไปที่ตัวเส้นใยเส้นกรอง แล้วก็ปล่อยน้ำดีออกมานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เก็บเงินนะครับสำหรับทำ บ่อปลาคาร์ฟใหม่ นะ เพราะว่าบ่อนี้มันเล็กไปแล้ว โอเคนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe และ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ เริ่มมาขออาหารแล้ว วันนี้ไม่ได้กินนะวันนี้เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำใหม่ ดูตั้นดูแต่ละตัวนี่พุงป่องหมดแล้ว ก็งดอาหารก่อนนะครับช่วงนี้ ที่เด็กๆนะครับมาเห็นปลาสวยๆก็อยากให้อาหารเนาะ บางทีก็ให้เยอะไป ปลาก็กินกันอย่างเดียวกินจุ อาหารก็ไม่ย่อยแล้วก็เลยมีปัญหา <laughs>